ครับสวัสดีครับ พอดีผมก็ อยากจะถาม หลายๆท่าน ที่ว่า เปลี่ยนคาบูผ้าปั๊ม แล้วสตาร์ทครั่งแรกเนี่ยมันสตาร์ทยาก คือ มีใครเคยเป็นบ้างครับ จริงๆผมก็ ทำตาม แนวของผ้าปั้มหมดเลย แต่ว่า มันก็ดูดน้ำมันน้อยเหลือเกินเหมือนแรงดูดไม่ค่อยพอหรือว่าเครื่องมันหลวม ครับ พวกรู อะไรก็เจาะเรียบร้อย หลักการของผมก็คือต้องเอาน้ำมันมาล่อหัวเทียน สตาร์ททีเดียวก็ติด จะไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำยังไงกันครับ เดี๋ยวจะลอง หาข้อมูลใหม่นะครับว่าเป็นยังไงถ้าว่าใครรู้ก็ แนะนำหน่อยแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือประหยัดน้ำมันมากเลย แล้วก็ ใช้ดีเลยแหละแรงก็ไม่ตก น้ำมันประหยัด แรงเหมือนเดิม แล้วข้อดีอีกข้อก็คือ พลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยเครื่องไม่ดับ ไม่วูบ ได้ดีเลยครับยังไงใครมีอะไรแนะนำก็ บอกมาด้วยเด้อครับ